ยกดีๆนะ เฮ้ย ทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้วะ
ไอ้พวกนี้มันใครกันวะ
รีบเก็บเงินเลยเข้า
ไอ้เสียงมันคุ้นจังวะ
นั่นใครอ่ะ
เฮ้ย
ตามมาไปเร็ว นั่นเป็นผู้ใหญ่เหี้ยมนี่วะ มันยังไม่ตายเหรอวะเนี่ย ไอ้เพี้ยน แกทำฉันแสบมากนะ
เสียงปืนดังมาจากทางนู้นครับ
ไปเร็ว
ไป
ลาก่อนผู้ใหญ่เหี้ยม
หมวดไปดูสิ
ผู้ใหญ่เหี้ยมครับ
เร่งรถพยาบาลแล้ว
ตกลงมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะผู้กอง
ผมก็ไม่แน่ใจครับเพราะตอนเจอเนี่ยอาการก็สาหัสขนาดนี้แล้ว
เฮ้ยสภาพนี้ไม่น่ารอด
ผู้ใหญ่เหี้ยม เป็นพยานปากสำคัญของเรา ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา เราผิดนายเดชาลำบากแน่
โถ่เอ้ยผู้ใหญ่ไม่น่าหนีตั้งแต่แรกเลย ไม่งั้นสภาพก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก
ฉันว่า ผู้ใหญ่เฮียไม่ได้คิดจะหนีตำรวจหรอกแต่ว่า
ผู้ใหญ่เหี้ยมหลบหนีไป เพราะต้องการแก้แค้นนายเดชา
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าที่ผู้ใหญ่เฮี้ยมเป็นแบบนี้เนี่ย ก็เพราะว่านายเดชา ผู้ใหญ่ฟื้นแล้วครับ ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่พอจะพูดไหวไหม ผู้ใหญ่
ฐานลับ เงิน เยอะ หน้ากากทอง
เงิน 100 ล้านที่ถูกปล้นไปใช่ไหมครับ
ผู้ใหญ่เห็นเงินกับหน้ากากทองที่ไหน
ฐานลับ เดชะ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่